เอาตรงนะไม่เคยกินบราวนี่ที่แบบรสชาติประมาณนี้เข้มข้นมากแล้วไม่หวานเลย
มีน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ มีวิธีทำโดยละเอียดบอกให้ด้วยนะครับ
ซึ่งตำราบราวนี่เล่มนี้นะคะจัดทำขึ้นโดยครูก้อย ซึ่งเป็นครูที่เก่งมากๆเลยนะคะ มีนักเรียนเนี่ยเป็นหมื่นๆคนเลยนะ มีรายได้เดือนหนึ่งเนี่ย7หลักเลยนะคะ ขนมของเขาทุกสูตรเนี่ยเป๊ะมากๆ ใครอยากจะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ไปลองทำขายดู เป๊ะปังแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำบราวนี่คุกกี้ช็อกโกแลตชิพค่ะ สูตรนี้บอกเลยนะว่าเป๊ะมากๆเลยค่ะ ต่อให้เป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำครั้งแรกก็รับรองได้เลยนะคะ ว่าอร่อยเหมือนต้นฉบับอย่างแน่นอน
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ และนี่ก็คือบราวนี่คุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะครับที่เราทำตามตำราบราวนี่เล่มนี้เลยนะครับซึ่งตำราบราวนี่เล่มนี้นะครับจะช่วยให้มือใหม่ สามารถทำได้อร่อยตั้งแต่การทำครั้งแรกเลยนะครับซื้อ 1 ได้ถึง 4 เลยนะครับก็คือจะได้ทั้งหนังสือเล่มปกหนาพิมพ์4 สีทั้งเล่มเลยครับและอย่างที่ 2 ที่จะได้รับนะครับนั่นก็คือคอร์สเรียนพร้อมกับตำราบราวนี่มีวิดีโอสอนการทำบราวนี่ขั้นพื้นฐานด้วยครับและอย่างที่ 3 ที่จะได้รับนะครับนั่นก็คืออีบุ๊กเนื้อหาทั้งหมดในตำรา แต่ว่าเป็นไฟล์ PDF นะครับซึ่งสามารถเปิดได้ใน iPad และในมือถือทุกรุ่นเลยครับสามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลาครับและอย่างที่4นะครับที่เราจะได้รับก็คือสมุดบันทึกลายบราวนี่ Red Velvet นะครับเนื้อในเป็นกระดาษถนอมสายตาเขียนลื่นมือมากเลยครับในตำราก็จะมีสูตรบราวนี่ให้ถึง 16 ชนิดเลยนะครับอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ หน้าตาน่าทานอย่างนี้เลยครับ
โอ้โหน่าทานมากเลยค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้ทำแบบนี้นะเราทำเป็นบราวนี่คุกกี้ช็อกโกแลตชิพแทนนะครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับซึ่งสำหรับส่วนผสมเราจะแยกออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของบราวนี่และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของคุกกี้นะครับเรามาดูส่วนผสมของบราวนี่กันก่อนเลยนะครับอันดับแรกครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับดาร์กช็อกโกแลตผงโกโก้เนยจืดที่ละลายแล้วด้วยอุณหภูมิห้องนะครับน้ำตาลทรายแดงสำหรับเบเกอรี่น้ำตาลทรายขาวสำหรับเบเกอรี่เหมือนกันครับไข่ไก่เกลือครับทีนี้เรามาดูส่วนผสมของตัวคุกกี้กันเลยนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์เนยจืดที่ละลายแล้วด้วยอุณหภูมิห้องเหมือนกันครับน้ำตาลทรายแดงสำหรับเบเกอรี่ช็อกโกแลตชิพเนยถั่วไข่ไก่กลิ่นวานิลาครับทีนี้เราไปดูวิธีการทำกันได้เลยครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะมาทำในส่วนของตัวคุกกี้กันก่อนเลยนะครับใส่เนยลงไปครับตามด้วยน้ำตาลทรายแดงสำหรับเบเกอรี่นะครับเสร็จแล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ พอเนยกับน้ำตาลทรายแดงของเราเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้เราทำการใส่ไข่ครับแต่ว่าไข่ไก่เราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะครับ ใช้เฉพาะไข่แดงอย่างเดียวนะครับ ตามด้วยกลิ่นวานิลาครับเสร็จแล้วก็ให้คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้เราทยอยใส่แป้งครับ ค่อยๆตะล่อมแป้งไปเรื่อยๆเลยนะครับ หลังจากที่เราตะล่อมแป้งกับเครื่องของเราเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เรานำช็อกโกแลตชิพครับแบ่งใส่ไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ ทีนี้ก็ให้เรานำไปแช่ในตู้เย็นได้เลยครับ หลังจากที่เราแช่แป้งคุกกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานำดาร์กช็อกโกแลตเนยและผงโกโก้ครับเอาไปผสมกันในชามผสมได้เลยนะครับ ใส่ดาร์กช็อกโก้แล้วก็ผงโกโก้ครับเสร็จแล้วให้เรานำส่วนนี้ไปเข้าในไมโครเวฟนาน1นาทีครับเป็นการละลายช็อกโกแลตกับเนยด้วยนะครับ อันนี้คือดาร์กช็อกโกแลตผงโกโก้แล้วก็เนยนะครับหลังจากที่เข้าไมโครเวฟไปแล้วครับ1นาทีคนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอคนเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราทำการพักไว้ก่อนครับเสร็จแล้วเรามาผสมส่วนตัวของบราวนี่ได้เลยครับอันดับแรกให้เราใส่น้ำตาลทรายเบเกอรี่นะครับตามด้วยน้ำตาลทรายแดงสำหรับเบเกอรี่ครับแล้วก็ทำการตอกไข่ใส่ลงไป2ฟองครับ และก็ให้เราทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับ คนไปเรื่อยๆเลยนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ1นาทีครับถ้าเกิดใครมีเครื่องตีมือก็สามารถใช้เครื่องตีมือแทนได้นะครับ พอเราคนครบเวลา1นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เรานำช็อกโกแลตที่เราละลายไว้เมื่อกี้มาใส่ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ จนมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เราทำการใส่เกลือลงไปครับ ตามด้วยแป้งครับทยอยใส่ลงไปนะครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลักษณะของบราวนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับขั้นตอนต่อไปครับให้เราทำการใส่ช็อกโกแลตชิพครับ แล้วก็ใช้ไม้พายครับค่อยๆตะล่อมตัวบราวนี่อีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการ warm เตาอบไว้ครับที่อุณหภูมิ170องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะครับอุ่นไว้รอเลยนะครับเป็นเวลาประมาณ20นาทีครับเดี๋ยวระหว่างที่เรากำลังอุ่นเตาอยู่นะครับเราจะมาเตรียมตัวบราวนี่กันเลยนะครับอันดับแรกครับให้เราเทบราวนี่ของเราครับมาใส่ถาดอบนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาเกลี่ยให้ทั่วครับ พอเราเกลี่ยตัวบราวนี่ของเราทั่วถาดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เรานำตัวแป้งคุกกี้ที่เราไปแช่ตู้เย็นไว้เมื่อกี้นะครับนำออกมาครับขออนุญาตใช้มือเปล่านะเอามาปั้นให้เป็นก้อนแบนๆอย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็วางโปะทับไปครับใช้มือกดๆลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับให้เรานำเนยถั่วครับนำมาป้ายบนคุกกี้นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเนยถั่วของเราจะหมดเลยนะครับ วิธีการป้ายเนยถั่วนะครับให้ตรงด้านก้นของช้อนเนี่ยครับช้อนชงกาแฟเราเนี่ยครับปาดขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็มาป้ายๆอย่างนี้ครับนี่นะครับ พอเราป้ายเนยถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำตัวแป้งคุกกี้ที่เหลือนะครับนำมาปั้นเป็นแผ่นไว้เหมือนเดิมครับแล้วก็มาปิดทับด้านบนอีกรอบนึงนะครับสำหรับตัวแป้งคุกกี้ตัวนี้ขออนุญาตใช้มือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายแนะนำว่าให้ใส่ถุงมือด้วยนะครับเสร็จแล้วให้เรานำเอาไปเข้าเตาอบครับนี่นะครับเราเข้าเตาอบอยู่ที่อุณหภูมิ170องศานะครับอันนี้เราเพิ่งใส่ตัวบราวนี่ลงไปนะอุณหภูมิเลยตกลงนะครับแล้วเดี๋ยวอีกประมาณ 30-35 นาทีเรามาเจอกันครับและนี่ก็คือตัวบราวนี่ของเรานะครับพักตัวบราวนี่ของเราให้เย็นตัวลงครับหลังจากตัวบราวนี่ของเราเย็นตัวลงเสร็จแล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นทิ้งไว้1คืนครับ และนี่ก็เป็นตัวบราวนี่ของเรานะครับที่เราทำการแช่ตู้เย็นไว้แล้วในช่องธรรมดานะครับเป็นเวลา1คืนนะหน้าตาก็จะได้มาประมาณนี้เลยครับและเดี๋ยวต่อไปเราจะมาหั่นให้ดูกันเลยนะครับว่าเราจะต้องหั่นยังไงบ้างเนาะ
รีบหั่นเลยฮะ อยากกินแล้ว
ก่อนที่เราจะหั่นนะครับให้เราทำการยกตัวบราวนี่ออกมาพร้อมทั้งกระดาษไขเลยนะครับมันจะได้หั่นง่ายๆนะ
โอ้คืออยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ความแบบชุ่มฉ่ำของตัวบราวนี่เนี่ย ไม่รู้ว่าในกล้องมองเห็นไหม แต่ของจริงอะคือดูฉ่ำมากๆเลยนะคะ
สำหรับวันนี้เราใช้ถาดขนาด 10 คูณ 10 นิ้วนะครับให้เราเตรียมไม้บรรทัดมานะครับหั่นชิ้นละ5 เซนติเมตรนะครับให้เราวางทาบลงไปครับเราใช้มีดกดลงไปก่อนเลยนะเป็นแนวก่อนนะครับ
ให้เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะ เราไม่ได้เฉือนนะคะ ใช้วิธีกดเอาเนาะ
กดเอานะครับจะประมาณนี้นะเป็นร่องก่อนอันนึงนะครับเสร็จแล้วเราก็กดทำยาวได้เลยนะครับ ระวังกันด้วยนะครับระวังมีดดิ้นนะ
แนะนำว่าให้ใช้เป็นมีดแบบบางๆยาวๆนะคะ
ก่อนที่เราจะเฉือนชิ้นต่อไปนะครับให้เราทำการเช็ดมีดก่อนนะครับแล้วเราก็วัดขนาดอีกทีนึงครับ5 เซนติเมตรนะครับ พอเรากดด้านบนเสร็จแล้วทีนี้เรามากดด้านล่างต่อได้เลยนะครับ จะเห็นไหมครับว่าเราใช้วิธีการกดนะเราไม่ได้ใช้วิธีการเฉือนนะครับอย่าลืมนะครับพอกดไปเสร็จปุ๊บทำการเช็ดด้วยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นมันจะมีเศษของคุกกี้ติดลงไปในตัวบราวนี่นะครับ
ซึ่งมันก็จะทำให้เวลาที่ตัดเนี่ยผิวมันจะไม่เรียบนะคะ
ใช่ครับมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะหลังจากที่เราหั่นแนวตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาหั่นแนวนอนกันนะครับวิธีการก็คือให้เราทำการสลับด้านครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับวัดที่5 เซนติเมตรนะครับทำการกดลงไปครับและเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตัดตัวบราวนี่ของเราเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับพอเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับวิธีการนะครับให้เราใช้ที่ตักขนมหรือว่ามีดที่มันบางๆนะครับนี่ ยกขึ้นมาอย่างนี้ครับก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ
โหเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าข้างในเนี่ย เนื้อมันฉ่ำมากเลยนะ แล้วก็แน่นด้วยนะคะ นี่ออกแรงกดนะ แบบไม่ยุบเลยนะคะ และที่เพื่อนๆเห็นเป็นโพรงๆเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นเนื้อช็อกโกแลตชิพนะคะ ดูความเงางามนี่สิ โอ้โห น่ากินมาก เนี่ยเห็นไหมคะ จะมีเนื้อช็อกโกแลตชิพแทรกอยู่นะ แล้วคือจะบอกว่าหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
และนี่ก็คือบราวนี่คุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะครับที่เราทำตามตำราบราวนี่เล่มนี้เลยนะครับอย่างที่เราทำก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่มีน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับมีวิธีทำโดยละเอียดบอกให้ด้วยนะครับเรียนรู้เรื่องบราวนี่ครบจบในเซตนี้ได้เลยครับและที่พิเศษมากๆก็คือถ้าบอกว่าดูมาจาก channel ของเชฟแว่นก็จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มขึ้นอีก200 บาทเลยครับ
โอ้ คุ้มมากๆเลยนะคะเนี่ย ซื้อ 1 ได้ถึง 4 แถมยังได้รับส่วนลดพิเศษด้วย ช้าไม่ได้แล้วนะ ก่อนที่โปรโมชั่นจะหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปนะ ก็ให้เพื่อนๆคลิกไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ทักถามขอโปรโมชั่นได้เลยค่ะ
ทีนี้เรามาลองชิมกันเลยนะครับนี่นะตัวบราวนี่ที่เราทำครับจะเห็นไหมครับว่าจะมีชั้นของคุกกี้และก็ตัวบราวนี่แยกกันนะครับและเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าจะมีช็อกโกแลตชิพอยู่ข้างในด้วยนะทีนี้เรามาลองชิมเลยครับ ตัวของบราวนี่นะครับเนียนละมุนมากเลย แล้วก็ตัวคุกกี้นะครับไม่แข็งนะเวลาเรากัดลงไปอ่ะจะมีกลิ่นของเนยถั่วเข้ามา ซึ่งเข้ากันดีกับตัวคุกกี้ของเราเลยครับ
ไหนตากล้องกินมั่งค่ะ โอ้ หม่ำพร้อมกันนะคะทุกคน 1 2 3
ไม่เคยกินบราวนี่ที่แบบรสชาติประมาณนี้คือตัวบราวนี่เข้มข้นมากแล้วไม่หวานเลยคืออะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกมันหวานนิดๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับบราวนี่ทั่วไปอ่ะอันนี้คือหวานน้อยมากๆเลยแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่อร่อยนะความหวานมันจะขึ้นไปอยู่ที่หน้าของคุกกี้นะคะ แล้วพอกัดรวมกันอะตัวเนื้อของบราวนี่มันจะหนึบหนึบเนาะแล้วพอมาเจอกับเนื้อนิ่มๆของคุกกี้ที่อยู่ด้านหน้ารวมตัวกันปุ๊บแบบโหโคตรเข้ากันเลยอะบอกไม่ถูกแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบให้หวานกว่านี้อีกนิดนึงนะคะเรามี option เพิ่มขึ้นให้ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาซอสช็อกโกแลตนะคะมาราดทับด้านหน้าก็จะเพิ่มความหวานให้ได้อีกนิดนึงค่ะ
ซึ่งตัวบราวนี่ที่เราราดซอสช็อกโกแลตไปนะครับมันจะทำให้ตัวบราวนี่ของเราดูน่ารับประทานมากขึ้นแล้วก็จะเพิ่มความหวานเข้าไปในตัวด้วยเนาะ พอเราราดซอสช็อกโกแลตไปแล้วนะครับมันจะทำให้แบบตัวบราวนี่ของเรานะหวานมากขึ้นแล้วก็จะหอมมากขึ้นด้วยกลิ่นช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ
ไหนต้องลองชิมนะคะ อู้ทำหลายหลาย
อยากให้เห็นข้างในอ่ะไม่รู้กล้องจับได้ไหมคือมันมีความฉ่ำเยิ้มอยู่ข้างในเลยนะคะคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปอุ่นนิดนึงนะไอตัวช็อกโกแลตชิพที่อยู่ข้างในอ่ะมันต้องเยิ้มออกมาแน่ๆนะแต่อันเนี้ยเราออกจากตู้เย็นปุ๊บมาชิมเลยนะคะซึ่งพอกินคู่กับซอสช็อกโกแลตเนี่ยเหมือนที่เชฟแว่นบอกนะคะว่ามันเพิ่มความหวานขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็เพิ่มความหอมของช็อกโกแลตให้เด่นขึ้นมาอีกนะคะสำหรับใครที่ชอบหวานอีกสักนิดนึงเนี่ยอันนี้ถือว่า
ใช่ครับ อือฮึ
perfect เลยและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายนะก็อาจจะทำเป็น2 option ก็ได้ค่ะก็คือเป็น option แบบที่ไม่ราดอะไรเลยนะมันก็จะออกแบบขมๆเข้มๆนะคะส่วนอันที่เราราดซอสช็อกโกแลตเนี่ยมันก็จะออกแบบ
หวานหวาน
มีความนวลๆเพิ่มขึ้นเนาะก็เหมาะกับเด็กๆหรือว่าวัยรุ่นนั่นเองค่ะถ้าเกิดว่าเอาไปทานคู่กับกาแฟหรือว่านมบอกเลยว่า
อือฮึ
perfect สุดๆค่ะและที่ทำได้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเพราะตำราบราวนี่เล่มนี้เลยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ถนัดทางด้านสายเบเกอรี่นะแต่พอมาทำแล้วก็อร่อยคือแบบไม่ได้อวยนะอันนี้เอาจริงๆนะคือกินแล้วรู้สึกเลยว่าแบบ แข่งกับเจ้าดังๆได้เลยไอ้เจ้าที่มีสาขาอยู่ขายตามห้างทั่วประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเอาไปทำขายได้จริงๆนะคะครบจบในเล่มเดียวเลยนะใครที่อยากจะเริ่มหัดทำบราวนี่เพื่อเอาไปทำขายหรือว่าทำเป็นของฝากทำรับประทานเองแนะนำเลยสำหรับตำราบราวนี่เล่มนี้ค่ะบราวนี่แสนอร่อยขนาดนี้เนี่ยต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่คะเชฟแว่น
ก็สำหรับต้นทุนทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่208.76 บาทครับ
ทำได้ทั้งหมด
ทำได้ทั้งหมด25ชิ้นนะครับ
ตกชิ้นละเท่าไหร่คะ
ก็จะตกชิ้นละ8.35 บาทครับ
โห
สำหรับเวลาจัดแพ็กเกจนะคะ วันนี้มีหลายตัวเลือกให้เพื่อนๆเลยนะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นกล่องแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็น FF24 นะ ก็สามารถที่จะหยิบบราวนี่มาใส่แบบนี้ได้เลยนะ ฝาก็จะเป็นลักษณะเป็นโดมนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้ตัวซอสช็อกโกแลตเนี่ยไม่เลอะที่หน้ากล่องนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆหาไซส์แบบเมื่อกี้ไม่ได้นะคะ ไซส์นี้ก็จะหาง่ายกว่านะ ตัวนี้ก็จะเป็น HTP 40 นะคะ ซึ่งไซส์นี้ก็จะสามารถใส่ได้ 3 ชิ้นเลยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ ฝาก็เป็นลักษณะโดมเหมือนกันค่ะ และสุดท้ายที่อยากจะนำเสนอนะคะ TP 35นะ ใส่ได้ 3 ชิ้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะฟิตฟิตนิดนึงนะ แต่มันก็จะดีตรงที่ว่าเนี่ยแบบไม่ก๊อกแก๊กไปไหนเลยนะคะ ค่อนข้างจะอยู่แบบแน่นเลยทีเดียว แล้วก็ฝาเนี่ยจะป่องแค่นิดเดียวนะคะทำให้ค่อนข้างจะพอดีกับขนมมากๆเลยค่ะ ไปทำสายคาดกระดาษมาคาดเนี่ยให้เป็นยี่ห้อของเรา ก็สามารถจะขายได้เลยนะ กล่องละ 50 60 ก็แล้วแต่เลยนะคะบราวนี่เป็นสิ่งที่หลายๆคนชอบรับประทานอยู่แล้ว แต่พอเรามาทำให้เป็นแบบเหนียวแน่นหนึบแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบไส้ทะลักเยิ้มๆ ก็จะทำให้เราแตกต่างจากเจ้าอื่น แล้วก็ดูน่ารับประทานน่าซื้อมากกว่านั่นเองค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากให้เราทำเมนูอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
และถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ไม่ว่าจะเป็นคอร์สหมูสเต๊ะคอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มน้ำจิ้ม10อย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ และคอร์สอื่นๆ อีกมากมาย ก็สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่าใช้วัตถุดิบยี่ห้ออะไรบ้าง ก็ตามไปดูได้ในกลุ่มของเชฟแว่นค่ะ ซึ่งเราใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ